เติบโตและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง นครสวรรค์ในแต่ละครั้งที่ทีมงานไทยคำจีนคำเดินทางมาเยือนไม่เคยเหมือนเดิม สำนึกรักบ้านเกิดของภาคประชาสังคมในพื้นที่ ผลักดันให้เกิดแลนด์มาร์ค เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจใหม่ๆ ความภาคภูมิใจล่าสุดมากันที่คลองยวนชวนรัก ช่วยคืนชีวิตให้ทุกสรรพสิ่ง นำน้ำเสียที่ผ่านการบำบัดจนสะอาด ไหลผ่านน้ำตกจำลอง ดูดซับออกซิเจนให้ฝูงมัจฉานานาพันธุ์ได้แหวกว่ายสร้างความสุขทางใจในยามเย็น มาตรฐานคลองสะอาด ครอบครัว คู่รัก ได้มาพักผ่อนเดินเล่น แบบที่เราคุ้นตาในซีรีส์เกาหลี ถูกยกมาไว้ที่นี่แล้ว เทรนด์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มาพร้อมกับการสืบสานประเพณี การแห่มังกรถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ชาวเมืองปากน้ำโพนับร้อยมารวมตัวกัน เพื่อฝึกทักษะจนเกิดความชำนาญ รับส่งสอดประสานกันอย่างลงตัวเป็นภูมิปัญญาแห่งการสร้างทีมเวิร์กที่คนโบราณฝากไว้ให้ลูกหลาน
ลูกหลานชาวปากน้ำโพเหมือนกัน เกิดมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ มีมังกรมีสิงโต เพราะฉะนั้นคนพวกนี้จะมีความศรัทธา การที่ปีปีหนึ่งเขาได้มารวมตัวกัน เพื่อมาทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่นการมาแห่มังกรเนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ น้องๆเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้มีโอกาสที่จะทำงานเป็นทีม เดินไปตามเส้นทางเดียวกัน
เยาวชนนครสวรรค์อุดมด้วยทางเลือกกิจกรรมอันหลากหลาย จะแห่มังกร เชิดสิงโต หรือเชิดเสือไหหลำ สามารถทำได้อย่างอิสระตามใจ โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสอดส่องดูแล จากรุ่นปู่สู่รุ่นพ่อ จากพ่อสู่รุ่นลูก ทุกคนมาด้วยใจ ไม่มีใครมาบังคับ ความสมัครสมานสามัคคีของชาวเมือง ถูกยึดโยงด้วยพลังแห่งศรัทธาที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นครสวรรค์พลาดไม่ได้ที่จะมาสักการะเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา นำสิริมงคลกลับไปฝากญาติพี่น้อง ขับรถลัดเลาะราว10 นาที ถึงศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม ขอพรจากองค์เจ้าแม่ตุ้ยบวยเต็งเหนียง ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สูงถึง 9.99 เมตร พร้อมซึมซับมนต์ขลังแห่งวิถีชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนไหหลำ ที่ถูกสืบสานผ่านกาลเวลานานนับร้อยปีทางด้านพิธีกรรมและความเชื่อ คุณค่าแห่งศรัทธาช่วยให้คนในชุมชนเกรงกลัวต่อบาป ยึดมั่นทำความดี กตัญญูรู้คุณคนและเหล่าบรรพชนที่ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน ณ ผืนแผ่นดินไทยอันอุดมสมบูรณ์
บรรพบุรุษเราจะสอนว่า ให้รักผืนแผ่นดินไทยไว้ก่อน สั่งสอนไปถึงรุ่นหลาน ชาวจีนในตลาดปากน้ำโพเนี่ยก็จะมาร่วมการที่เรามากราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยคือทำให้รู้จักว่าเราเนี่ยมีสิ่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ทำอย่างไรทำความดีให้กับสังคมแล้วมันจะเกิดผลสนองกลับมาให้เราอย่างไร
สายน้ำคือชีวิต ชาวจีนยุคก่อนเข้ามาตั้งรกรากริมสองฝั่งน้ำเพื่อเอื้อต่อการเกษตรและค้าขาย สันนิษฐานว่าชื่อปากน้ำโพ เพี้ยนมาจากคำว่าปากน้ำโผล่ คือจุดที่สายน้ำปิงและน่านไหลมาบรรจบกัน บนแผ่นดินกึ่งกลาง ถูกขนาบข้างด้วยสองลำน้ำ เป็นที่ตั้งของพาสาน สิ่งก่อสร้างสไตล์โมเดิร์นที่ตั้งชื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความผสมผสานของผู้คนหลายชาติพันธุ์ ประสานกลมเกลียวเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยา สายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ หล่อเลี้ยงอารยธรรมไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล พาสานในวันนี้คือจุดชมพระอาทิตย์ตกดินระดับ 5 ดาว ที่ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชม
ตกเย็นเนี่ยมาชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินทางสายนี้ก็เป็นแม่น้ำปิงกับวังนะคะจะสีใสสีเขียว ยมกับน่านจะออกเป็นสีแดงหน่อยนะคะคุณแล้วก็มาประจบกันณจุดพาสานแห่งนี้ทางนครสวรรค์ของเราทั้งชาวจีนชาวไทยนะคะแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข
จากอดีตขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผ่าน สู่ความตระการตาของสีสันยามค่ำคืน ที่ควรค่าแก่การค้างแรมเพื่อดื่มด่ำ สตรีทฟู้ดตลาดริมน้ำ เรียงรายด้วยร้านอาหารมากกว่าครึ่งร้อย ส่วนใหญ่มีอายุเก่าแก่ไม่ต่ำกว่า 30 ปีด้วยกันทั้งสิ้น เหมาะกับการเดินเล่น แวะถามนั่งทานฟินๆ กับคนรู้ใจ สายทานเหลา เราขอแนะนำภัตตาคารหงฟ้า กับเมนูแต้จิ๋วขั้นเทพ ฝีมือเชฟตำรับซัวเถา คัดสรรเมนูปลารสเด็ดมาไว้คอยบริการ สั่งอาหารชุด ฟินต่อเนื่องตั้งแต่ออเดิร์ฟยันของหวานกันเลยทีเดียว หรือใครชอบสไตล์จีนฟิวชั่น เรียนเชิญที่ภัตตาคารเล่งหง ตำนานความอร่อยที่กล้ายืนยันว่า หลายจานร้านนี้หาทานไม่ได้ที่ไหนในโลก ปลาสดขนาดเนื้อยังเด้งได้ กระเพาะปลายัดไส้กุ้งน้ำแดง มีเงินซอสทองคำ ไก่ไหหลำ ล้ำเลิศทุกจาน หนังท้องตึงหนังตายังไม่หย่อน ไปร่อนกันต่อในสนามโกคาร์ทแห่งเดียวในภาคเหนือตอนล่าง เปิดบริการแต่เช้าปิด 4 ทุ่ม ด้วยมาตรฐานความปลอดภัย ระดับรองรับศึกชิงแชมป์ประเทศไทยได้สบายๆ เหนื่อยแล้วอยากทอดกาย นครสวรรค์มีตัวเลือกที่พักหลากหลายให้เลือกสรรนอนฝันหวาน ตื่นมาทานอาหารเช้าแบบคนท้องถิ่น ทั้งต้มเลือดหมูแม่ประยูนเขาดังมาก หรือฝากท้องที่ร้านข้าวมันไก่รสชาติถูกใจ พบเห็นได้ทุกมุมเมือง ช่วงสายบ่ายแวะโฉบร้านกาแฟสุดชีค ร้านแกะดำนำสมัย ไซคีคาเฟ่ ดื่มชาทานบราวนี่เท่ๆ เหมือนอยู่ญี่ปุ่น หรือชอบหรูหราแบบผู้ดีอังกฤษ เรียนเชิญที่คาเฟ่เออีครู ก่อนกลับแวะรับโมจิ ของฝากขึ้นชื่อเลื่องลือมานานกว่าครึ่งศตวรรษ จัดกระเช้าฝากผู้ใหญ่ไฉไลทุกเทศกาล หรือจะซื้อฝากทางบ้าน โมจิเจ้าดังรอต้อนรับเป็น10 10ร้าน ตลอดทางกลับกทม 239 สวรรค์ใกล้กรุง คลิปนี้แค่อยากมาอัปเดตว่าปากน้ำโพวันนี้ ดีเลิศน่าเที่ยวในทุกมิติ จะตรุษจีนกินเจปีใหม่หรือวันไหนๆ ก็สุขกายสบายใจ อิ่มหนำสำราญ